จะแบนกี่โมงเขมรจุกอก เจอภาพบาตาบาใจ วัยรุ่นเขมรแห่ดูธี่หยดสอง ไม่พอยังกรี๊ดสุดเสียง เมื่อทีมงานนักแสดงธี่หยดสอง บินเซอร์ไพรส์แฟนๆถึงในโรง งานนี้กลุ่มแบนหนังไทยบ่นกระปอดกระแปดรณรงค์แบนหนังไทยแทบตาย สุดท้ายก็บัวแรงน้ำ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน Touch ASEAN ครับ แม่งานนี้นะครับบอกได้เลยว่าคนเขมรเนี่ยถึงกับพูดไม่ออกกันเลยทีเดียว เพราะว่าหลังจากที่ธี่หยดสองนะครับเข้าฉายในประเทศกัมพูชา นอกจากกระแสตอบรับจะไปได้ดีในกัมพูชาแล้วนะครับ ล่าสุดทีมงานนักแสดงธี่หยดสองยังเดินทางไปเซอร์ไพรส์แฟนๆชาวกัมพูชาถึงในโรงหนังเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ AEON Mall Phnom Penh และเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ AEON Mall Sen Sok ก็เรียกว่าเล่นเอาชาวกัมพูชานะครับ ถึงกับกรี๊ดกันสนั่น ที่ได้เห็นนักแสดงตัวเป็นๆนะครับ มาเซอร์ไพรส์กันถึงที่ และจากภาพที่ออกมานะครับ ก็เล่นเอาคนกัมพูชา ที่รณรงค์แบนหนังไทยนะครับ ออกอาการหัวร้อน ที่วัยรุ่นเขมรเนี่ยนอกจากจะดูหนังไทยแล้วนะครับ ยังจะกรี๊ดดาราไทยอีกก็เรียกว่ากลุ่มแบนหนังไทยนะครับ เข้ามาใช้คำวิพากษ์วิจารณ์ที่ค่อนข้างจะรุนแรงนะครับ ซึ่งทางผมเองปรับลดให้ซอฟต์ลงนะครับ เพื่อที่ทางผมเองเนี่ยจะได้สามารถนำเสนอให้เพื่อนๆได้ฟังกันได้ เอาล่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมว่าเรามาฟังความคิดเห็นของชาวกัมพูชา กลุ่มที่แบนหนังไทยนะครับว่าจะมีความคิดเห็นอย่างไร หลังจากที่เห็นกลุ่มวัยรุ่นเขมรนะครับ นอกจากจะดูธี่หยดสองแล้ว ยังกรี๊ดดาราไทยอีก เอาละครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ความคิดเห็นของชาวกัมพูชาคนแรกเลยนะครับ โดยที่คนแรกก็กล่าวว่า คนไทยไม่ดูหนังเขมร แถมล้อเลียนคนเขมรเหมือนคนบ้า แต่ดูเหมือนว่าคนเขมรจะไม่รู้เจ็บไม่รู้จักจำกับเรื่องแบบนี้ ในขณะที่ชาวเขมรคนต่อมานะครับ คนนี้ก็กล่าวด้วยความไม่ค่อยพอใจนะครับว่าทุกคนเอาแต่กรีดร้องต้อนรับพวกคุณคงลืมไปแล้วหรือว่าพวกเขาดูถูกเรามากขนาดไหน พวกคุณไม่มีสมองกันหรือยังไง เช่นเดียวกับมุมมองต่อมาครับที่กล่าววิพากษ์วิจารณ์กลุ่มคนที่ไปกรี๊ดนักแสดงไทยนะครับว่าพวกคุณมีความสุขมากที่ได้ดูหนังเรื่องนี้ ทั้งๆที่พวกเขาเกลียดคุณ ในขณะที่ความคิดเห็นต่อมานะครับคนนี้ก็มีการกล่าวพาดพิงทางโรงหนังเมเจอร์ของทางกัมพูชานะครับว่าเมเจอร์เป็นโรงหนังที่สนับสนุนหนังไทย แต่ถ้าใครที่อยากจะสนับสนุนหนังเขมรจริงๆ ขอเชิญให้ไปดูที่โรงหนังของคนเขมร ฉันจะเลิกดูหนังไทยที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์กัมพูชาตลอดไป ความคิดเห็นส่วนใหญ่จะค่อนข้างลบนะครับ ก็อย่างเช่นคนต่อมาที่กล่าวว่า ฉันไม่เคยดูหนังไทยเลย ดูแต่หนังเขมรเท่านั้น มุมมองต่อมานะครับ ก็เข้ามากล่าววิพากษ์วิจารณ์นะครับว่าโดนดูถูกทุกวัน แต่ว่าทำไมไม่คิดอะไรกันเลยเหรอ พวกคุณเนี่ยไม่มีสมองกันหรือยังไง เช่นเดียวกับคนต่อมาครับที่แสดงมุมมองในด้านลบนะครับว่าทางทางที่ทุกคนก็รู้ว่าประเทศไทยดูถูกเขมรขนาดนี้ พวกเขาเกลียดเขมรเหมือนกับที่เราเกลียดชาวเวียดนาม ทำไมเราต้องไปมีความสุขกับพวกเขา ไม่รู้หรือว่าทำไมพวกเขาถึงตั้งฉายาเราว่าขี้ข้ารับใช้ชาวเสียม ไม่ผิดหรอก พวกเขาเรียกเราอย่างนั้นจริงๆ ก็เพราะว่าคนของเราไปทำงานให้พวกเขามากกว่า หนึ่งล้านคน ความคิดเห็นต่อมานะครับคนนี้ก็กล่าววิพากษ์วิจารณ์หลังจากที่เห็นภาพนะครับว่ามันเป็นภาพที่แย่มาก คนแบบนี้พบได้เฉพาะชาวพนมเปญเท่านั้น เช่นเดียวกับความคิดเห็นต่อมาครับที่กล่าววิพากษ์วิจารณ์ว่าสมองไม่เคยคิดอะไรสักอย่าง ไม่บ้าเวียดนามพวกแกก็บ้าเมืองไทย ตะโกนให้โลกรู้ว่านี่คือคนเขมรที่ไม่รู้ภาษาไม่รู้จักคิด มุมมองต่อมาเลยนะครับคนนี้ก็ขุดเรื่องเก่าอย่างเรื่องของแม่นุนนะครับ หนังเขมรที่มาฉายที่เมืองไทยแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ โดยที่คนนี้ก็กล่าวว่าลืมเรื่องแม่นุนแล้วเหรอ พวกเขาเยาะเย้ยหัวเราะเรา แล้วเรายังจะวิ่งไปสนับสนุนพวกเขาทั้งหมด แถมยังเรียกพวกเขาว่าไอดอลอีก ส่วนความคิดเห็นต่อมาครับ คนนี้ก็กล่าวด้วยความไม่ค่อยพอใจนะครับว่าดูท่าคนเขมรกลุ่มนี้จะมีความสุขมากนะ ถึงแม้ว่าจะโดนคนไทยเยาะเย้ยก็ไม่สนใจ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ ชาวเขมรกลุ่มที่ยังมีมุมมองเชิงบวกต่อหนังไทย ก็ยังมีเช่นกันนะครับ ก็อย่างเช่นความคิดเห็นต่อมาที่เข้ามาแชร์มุมมองว่า อ้าว แล้วณเดชน์ไม่มาด้วยเหรอ ความคิดเห็นต่อมาเลยนะครับ คนนี้ก็กล่าวแบบติดตลกนะครับว่า ฉันก็อยากเจอดาราไทยที่เล่นหนังเรื่องธี่หยดเหมือนกันนะ แต่ว่ากลัวโดนเขาจับกินไส้ มุมมองต่อมาเลยครับ ชาวเขมรคนนี้ก็กล่าวด้วยความยินดีนะครับว่า เย้ ในที่สุดพวกเขาก็มา แล้วเราจะไปสนามบินเพื่อไปส่งพวกเขากลับประเทศไทย พวกเราอย่าลืมไปติดตาม ไอ จี ของพวกเขากันนะ และจากมุมมองเหล่านี้รวมถึงภาพที่ออกมานะครับ ความคิดเห็นต่อมาก็กล่าวว่า อยากดูหนังก็ดูไปเถอะ ไม่เป็นไร แต่ว่าไม่ต้องไปทักทายพวกดาราไทยให้มากหรอก ความคิดเห็นต่อมานะครับ คนนี้ก็วิพากษ์วิจารณ์วัยรุ่นเขมร พร้อมกับพูดถึงกลุ่มนักแสดงไทยนะครับว่าคำว่าแบนหนังไทยมันหายไปในหมด กรีดร้องเหมือนกับพวกขายของตามตลาดนัด แล้วพวกเขาเนี่ยก็ไม่เห็นว่าจะยิ้มให้เลย พวกเขาคงไม่ต้องการเจอพวกคุณหรอก พวกเขามาที่นี่ แต่ว่าใจจริงคงไม่อยากมาหรอก เช่นเดียวกับมุมมองต่อมาครับที่ชาวเขมรคนนี้กล่าวว่าพวกคนไทยเนี่ยล้อเลียนพวกคุณทุกวันไม่รู้สึกเจ็บบ้างเลยเหรอต่อไปก็อย่าไปโกรธพวกเขาล่ะถ้าหากว่าพวกเขาจะดูถูกคุณอีก ความคิดเห็นต่อมานะครับก็มีการกล่าวอ้างอิงไปถึงหนังเขมรเรื่องแม่นูนะครับว่าคนไทยไม่ดูหนังเขมรเลยแถมดูถูกเขมรเหมือนขี้ไม่รู้สึกเจ็บปวดบ้างเลยเหรอ มุมมองต่อมาครับคนนี้ก็กล่าววิพากษ์วิจารณ์วัยรุ่นเขมรที่กรี๊ดนักแสดงไทยนะครับว่าคนพวกนี้พอเจอดาราก็ลืมการเยาะเย้ยถากถางอย่างรวดเร็ว เช่นเดียวกับมุมมองต่อมาที่กล่าววิพากษ์วิจารณ์คนเขมรด้วยกันนะครับว่าคนเขมรพวกนี้มานิสัยยังไงกันนะปกติเวลาอยู่ที่บ้านพ่อแม่เป็นคนให้เงินพวกคุณไปซื้อข้าวกินส่วนดาราไทยเนี่ยมันเคยให้เงินคุณไปซื้อข้าวกินบ้างไหม มุมมองต่อมาครับกล่าววิพากษ์วิจารณ์ว่าคนพวกนี้บ้ากันจริงๆพวกคุณโดนดูถูกไม่รู้สึกหรือยังไงตายไปเดี๋ยวเขาคงจะซื้อโลงศพให้อยู่หรอกนะ ต่อมานะครับคนนี้ก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าเพราะว่ามีคนบ้าๆแบบนี้คนไทยถึงเยาะเย้ยคนเขมรว่าขาดหนังไทยไม่ได้ มาที่มุมมองสุดท้ายเลยนะครับชาวเขมรคนนี้ก็กล่าวว่าเป็นบ้าอะไรกันเนี่ยพวกคนไม่มีสมองไปให้พวกเขาดูถูก เอาละครับความคิดเห็นของชาวเขมรก็จะประมาณนี้นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าความคิดเห็นส่วนใหญ่จะค่อนข้างลบแล้วก็มีทัศนคติมุมมองที่ไม่ค่อยดีไม่มีเหตุผลตามสไตล์ของเขมรแล้วก็มีหลายคนนะครับที่ยกเอาเรื่องของแม่นุนหนังเขมรที่ไม่ประสบความสำเร็จในประเทศไทยขึ้นมาอ้างบอกว่าคนไทยไม่สนับสนุนหนังเขมรซึ่งจริงๆแล้วนะครับก็เป็นที่ทราบกันดีว่าไอ้ที่คนไทยไม่สนับสนุนนะครับไม่ใช่เพราะว่าเป็นหนังเขมรแต่เป็นเพราะว่าหนังเรื่องแม่นูนนะครับยังขาดคุณภาพแล้วก็ยังไม่น่าสนใจเพียงพอนั่นเองแต่เรื่องแบบนี้นะครับถึงแม้ว่าจะอธิบายไปยังไงเนี่ยยังไงผมก็เชื่อว่าพวกเขาก็คงจะไม่ฟังอยู่ดีว่าแต่ว่าเพื่อนๆล่ะครับฟังมาจนถึงตอนนี้แล้วนะครับมีความคิดเห็นต่อเรื่องนี้กันอย่างไรบ้างยังไงก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้อย่างเต็มที่เช่นเดิมเลยนะครับแต่ว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ